สนามบิน AOT ขึ้น Airport Shuttle Bus ฟรีที่สนามบินดอนเมืองต้องทำอย่างไร รถ Airport Shuttle Bus ให้บริการรับส่งระหว่างสนามบินดอนเมืองกับสนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้นนะคะ ไม่มีแวะระหว่างทางนะ เรามาดูเอกสารที่ต้องใช้กันดีกว่าค่ะ ก็จะมี ticket หรือ boarding pass เพื่อแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คก่อนขึ้นรถ ว่าเราเป็นผู้โดยสารที่มีขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ประชาชนทั่วไปที่ไม่มีเที่ยวบินไม่สามารถขึ้นได้นะ หรือลงเครื่องที่สนามบินดอนเมืองแล้วไม่มีเที่ยวบินต่อที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ว่ากันง่ายๆก็คือ เราต้องมีไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้นค่ะ ส่วนรถก็จะมาทุกๆ 30 นาทีต่อรอบนะคะ ให้บริการทุกๆวันตั้งแต่ตี 5ถึงเที่ยงคืน โดยจะขึ้นรถจากสนามบินดอนเมือง อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ อาคาร 1 ชั้น 1 ประตู 6 แล้วจะไปลงรถที่สนามบินสุวรรณภูมิ ชานชาลาอาคารผู้โดยสาร ชั้น 4 ประตู 5 นะคะ